สวัสดีชาว FC Mobile ทุกท่านนะครับผมมาแล้ว ตัวแลกเปลี่ยน ยักษ์ตัมนะครับแลกเปลี่ยนจากกิจฮีโร่นะ ซึ่งเป็นตัวที่ผมคิดว่าดีที่สุดใน ตัวกิจฮีโร่แล้วนะครับผมก็แลกมาเรียบร้อยนะครับก่อนอื่นเลยก่อนจะไปชมคลิปนะครับผมต้องกราบขอประทานอภัย ด้วยนะครับที่ผมแบบ เป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะครับอาจจะ พาก ยังไม่ดีอาจจะพากช้าคิดช้าไปหน่อยเดี๋ยวผมจะพยายาม ทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมสัญญานะครับ ก็คอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้ครับเหมือนเดิมนะผมรับฟังนะผมจะแก้ไขให้ได้นะครับ ตามที่ เป็นข้อบกพร่องของผมผมรู้นะก็จะพยายามนะครับผมโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวมาดูรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมก็แลกมาเรียบร้อยครับจากกิจฮีโร่นะ ซึ่งผมได้ลูกบอลที่มาแลกเปลี่ยนนะได้มาจาก เป็น เขา เหมือนแจกนะเพราะว่ากิจฮีโร่เหมือนจะ bug นะเขาแจกมาผมก็เลยแลกมาได้นะก็ผมก็เลือกแลก ยักษ์ซ้ำนะผมคิดว่าดีที่สุดแล้ว เรามาดูค่าพลังต่างๆกันก่อนนะครับผมก็ยักษ์ตั้มตัวนี้เป็นเม็ดเขียวนะก็ OVR อยู่106นะถ้า OVR Standard ก็คือเป็น105นะตัวนี้เป็นเม็ดเขียวก็ได้มาเป็น106ครับฝีเท้าอยู่ที่102นะนี่ถือว่าช้านะในปัจจุบันนะก็ถือว่าช้าจุดเด่นก็จะเป็นเกมรับนะการตั้งรับ16เลยนะ116นะสภาพร่างกายก็คือดีมากๆครับส่วนสูงนะสำคัญแต่ข้อเสียก็จะมีพลังงานน้อยนิดนึงนะแล้วก็พลังแฝงเลยจะไม่มีนะคุณสมบัตินี่ไม่มีอะไรเลยนะ work rate ก็ปกติของกองหลังเลยนะครับอัตราการบุกปานกลางนะเกมรับก็จะสูงก็ประมาณนี้ครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามากนะเดี๋ยวผมจะไปเล่นเลยนะก่อนอื่นขอ train ให้เต็ม เม็ดเขียวก่อนแล้วก็ train ถึง10กันแล้วกันเนาะ ได้แค่นี้น่าจะพอ train 10น่าจะโอเค เลเวล10นะผมก็ train เต็มนะ มันได้แค่นี้นะ เหตุผลที่ผมยังไม่เพิ่มเม็ดก็เพราะว่าเราต้อง test นักเตะก่อนเอาเข้าทีมนะผมก็เลย ยังไม่ up นะผมต้องมักเจผมหายากนิดนึงนะผมเป็นสายฟรีครับไม่ค่อยได้เติมนะ ผมก็เลยต้อง test นักเตะก่อนครับผมโอเคครับผมจะเล่น head to head 2เกมนะ ก็จะให้รู้กันไปเลยว่ายักษ์ตั้มนะไหวไหม2เกมนะผมก็จะเล่นแผนที่ผมถนัดที่สุดนะก็คือ 4-2-2-2 นะในตอนนี้ผมถนัดสุด เกมที่1ครับมาแล้วครับผม การ test กองหลังนะมันก็อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับผมเอาเป็นว่าแบบว่ากองหลังอย่างยักษ์ตั้มเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรกับทีมไหมทำให้ทีมแย่ลงไหมกองหลังไม่ดีเลยหรือเปล่า ก็อาจจะได้ประมาณนี้นะหรือว่าไม่ได้ส่งผลอะไรเราก็เล่นดีเหมือนเดิมนะ เราก็จะลองดูนะครับผม เจอลาดครับตัดบอลมาได้ตูรามออกมาที่ลิวันโดวนอยู่ ดูให้เจอลาด แทงมาที่โยฮันครับโอ้โหสวยจังหวะนี้ต้องยิงครับ เรียบร้อยครับ 1-0 ครับโยฮันครับครับผม 1-0 ครับขึ้นนำสวยๆโอกาสครั้งแรกครับเรียบร้อยโยฮันครับสวยๆจังหวะนี้ ปั่นด้วยซ้ายครับ เท้า 5-5 อยู่แล้วนะครับโยฮันครับยิงข้างในก็ได้นะ นำ 1-0 ครับผมผ่านไปแค่13นาทีนะ ตรงนี้ ขอปล่อยหน่อยดิจะถึงกล้องหลังไหมอ้าวเขาจ่ายติดครับ เวลาครับเราก็เล่นตามเกมไปครับลิวันโด เอาที่โยฮันคาร์ คือมาที่แกซิโด กวาดิโอ ตรงนี้โรนัลดิโญ่คืนกวาดิโอครับ ไคเซโดออกไปที่กวาดิโออีกครั้ง ตอเรส คืนโรนัลดิโญ่ โยกสวยครับจังหวะนี้ลองโยนดูหน่อย ลึกเกินครับ โอเคครับอยากซ้ำโอ้โหนี่ยังได้อยู่นะ ยังได้ครับอยากซ้ำสมกับที่มีความสูงใหญ่นะ โอเคครับจังหวะนี้ผ่านนะยักษ์ตั้ม อยากจำโอ้โหตัดได้อ้าวเดี๋ยวเสียบอลไม่เป็นไรครับจังหวะนี้ลูดิเกอร์แก้มือให้ครับผม ตูลามที่ลูดิเกอร์ กวาดิโอ เจอลาดครับ ตอเลสออกไปที่โรนัลดินโญ่ วนอยู่คิดอยู่จ่ายมาที่ตอเลสตวัดต่อที่โยฮันคัม จะโยกครับจังหวะนี้ ไม่ผ่านครับโดนตัด โดนสวยมาโดยปีแรด อ้าวปีแรดโอ้โห โดนครับ จังหวะมันเสียครับเมื่อกี้ผมเปลี่ยนหัวนักเตะนะมันก็เลยแบบกึกกึกกักกักนิดหนึ่งนะ โดนจนได้ครับปีแรด ลูลิเกอร์เบียดไม่เข้าเลยนะฮะ โอ้โห โอเคไม่เป็นไรครับ ยังอยู่ 1-1 นะ ถึงเราจะ รีวิวกองหลังนะแต่ว่าเราต้องไม่แพ้นะ ยักษ์สตัมต้องไม่ส่งผลอะไรกับทีมนะแต่ไม่ใช่ยักษ์สตัมนะครับที่พลาดเมื่อกี้ไม่เกี่ยวกับสตัมนะ กึกกักอ้าวตูรามสตัมออกมาที่ กอดิโอ ไกเซโด กอดิโอ โรนัลดินโญ่ครับ โรนัลดินโญ่เนี่ยผมจะครองบอลหน่อยนะเพราะว่าเขาพิ้วนะ ผมก็ชอบเอาเขาเลี้ยงๆหน่อย ต่อเลสวนอยู่ขึ้นไม่ได้คืนมาที่ลูดิเกอร์ออกมาที่ตูราม ดิวูดู วนคืนครับถ้าขึ้นไม่ได้ต้องคืนนะ ผมจะบอกเลยใครเล่นอ่ะ อย่าฝืนนะครับผม ไกเซโดเบิ้ลออกมาที่โรนัลดินโญ่ตอเรสจังหวะนี้โยกหนึ่งทีสวย นิ่มครับเลนเชคออกมาหาเหลี่ยมยิงนะ ตอเรสคมอยู่แล้วนะผมอัพยิงด้วยตอเรสนะ จังหวะนี้เลียนเชคออกมาสวย จังหวะ skill ต้องมีนะครับถ้าเล่น FC Mobile ครับ จะเป็นท่าสับหลอกหรือว่าเลนเชคนี่สำคัญนะ ต้องเล่นให้เป็นนะต้องใช้ skill ให้คล่องครับ โรนัลดินโญ่คืนที่กัวดิโอออกมาที่ไกเซโด รูดิเกอร์เบิ้ลออกมา โอ้โหเบิ้ลเร็วครับ <laughs> ตอเลส <laughs> สีดานเทิร์นแล้วก็ยิงโอ้โหติดนะ <laughs> ปีแรดอีกแล้วโอ้โหปีแรดพิวอ่ะ ปีแรดเร็วนะพิว ผมรู้สึกว่าเขาพิวมากเลย อ้าว ตันได้ครับจังหวะนี้ ไกเซโดจ่ายยัดพลาดนะ จังหวะจ่ายยัดไม่ดีเหมือนแพทก่อนนะแพทนี้นะ แพทนี้ต้องระวังลูกจ่ายยัดหน่อยนะเพราะว่ามันจ่ายไม่เหมือนเมื่อก่อนไม่เหมือนแพทเดิม เกมแรกน่าจะจบ 2-1 นะครับผม โอเคครับเกมแรกยักษ์สตัมก็ไม่ได้มีผลอะไรเลยนะถึงตอนนี้นะ แต่ไม่แน่ครับตอเรสเรียบร้อย ต้องรอดูอีกเกมนะว่าจะเป็นยังไงนะ ยักษ์สตัมนะ เกมนี้ก็มีให้เห็นจ่าๆก็เป็นลูกหม่งนะครับผมหม่งสกัดสวยๆนะ อย่างอื่นก็ยังไม่มีให้เห็นเยอะนะต้องไปลองอีกเกมหนึ่งนะครับผม โอเคเรียบร้อย จบที่ 3-1 ครับเกมแรกเราเป็นฝ่ายชนะนะครับยักษ์ซ้ำก็เล่นค่อนข้างดีนะ ยังไม่มีผลอะไรกับ กระทบอะไรกับเกมนะโอเคครับเกม2ครับผมเจอมาดริดอีกแล้ว <laughs> แต่ทีมใหม่นะคนใหม่นะไม่ใช่คนเดิมครับผม เจอลาด ไกเซโด ยักษ์ตั้ม เนี่ยเขาก็โอเคเขาก็ มันก็ไม่ได้อะไรนะก็น่าใช้อยู่นะครับผม ก็ไม่ถึงกับแย่ครับถ้าใครยังไม่มีกองหลัง OVR ถึง 105 ก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับผม ถือว่าโอเคนะ ของฟรีครับอย่าคิดเยอะ จ่ายเสียจังหวะนี้ ยังตามเก็บได้ครับโยฮันคัมเจอลาดเอาไปที่โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่วนอยู่ จ่ายเสียครับ อยากตามเอาหน่อยโอ้โหโดนแน่อยากตามอย่า จังหวะนี้คุมดีๆครับ อ้าวนี่ไงเห็นไหม เขาก็เล่นดีครับผมไม่ได้แย่ครับ เล่นได้นะผมว่าไม่แย่เอ้า โยฮัตครับจังหวะนี้หลุดขึ้นมายิงสวนผู้รักษาประตูครับเรียบร้อยเขากดประตูออกมานะเราต้องรีบยิงนะครับผม 1-0 ครับโยฮันครับ ตูเล่ของเขานะ อ้าวจ่ายเสีย <laughs> โอ้โหผมเร่งไปหน่อยครับ โอเตียสเสียบอลครับ เป็นโอกาสของคู่แข่งครับเอ็มปัปเป้ ออกมาที่ โอ้ย ตัดได้ครับ สวยจังหวะนี้ โยฮัตครับอ้าว <laughs> จับบอลไม่อยู่ครับโยฮัตครับ เจอลาตัดได้โรนัลดินโญ่ ไกเซโดออกมาที่ออเลสออกมาที่ริวาโด อ้าวสับ <laughs> ขาหลงบอลครับโอ้โห อาจจะเป็นที่เน็ตได้นะโอเคจบครึ่งแรกครับ 1-0 อยากตามยังถือว่าเล่นได้ดีครับก็ยังคุมกองหลังได้ดีครับ ผมว่าเขาเล่นคล้ายๆกองหลังตัวใหญ่ตัวอื่นๆนะก็ได้หมดนะ แบบ อาจจะไม่เท่าฟานไดนะผมว่าก็เล่นใกล้เคียงนะ ผมว่า AI เขา ถือว่าโอเคนะครับผมอาจจะลูกมง ก็เห็นอยู่ว่าโอเคนะลูกมง ดูหัดคาบครับจังหวะนี้ แล้วกลับหนึ่งทีปั่นโค้งๆยังไม่ผ่านครับต่อเลสได้ไหม เสียครับ ตูเล่ ของเขาออกมาที่อ้าว ตัดได้ครับ เดวันโด โยฮันครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักนักเตะเยอะเท่าไหร่นะทีมคู่ต่อสู้ผมก็เลย อาจจะ พากไม่ทันนะผมก็จะพากทีมตัวเองแล้วกัน <laughs> กุติเหรอเมื่อกี้ อันนี้ชื่ออะไรนะ <laughs> โอเคก็ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวจะพยายามจำชื่อนักเตะเยอะๆนะผมก็ไม่ค่อยได้ ดูบอลหรืออะไรเท่าไหร่นะช่วงนี้ ตอเลส เจอหลัด ลูกนี้เบิร์นเร็วมาที่ยอดค้ำไม่ถึงครับโอ้โห อ้าวตัดได้สตัมเห็นไหมเขาก็เล่นปกตินะเขาจะ กลับด้วย กลับมาคุมตำแหน่งด้วยนะเขาไม่ค่อยเติมเป็นกองหลังที่ดีนะ กลับเข้ามาคุมตำแหน่งได้ โรนัลดินโญ่คงบอลเยอะไปหน่อยครับวันนี้สตัม นี่ไงเห็นไหม เขาก็กางขาดักบอลอยู่นะถือว่าโอเคครับ AI ค่อนข้างดีถือว่าดี ตรงนี้เจอลาด ช่วงท้ายเกมแล้วเราก็ ขออนุญาตดึงเกมนิดนึงเนี่ย <laughs> หาวิธีรู้นะรินโยมีจังหวะไหมขอยิงไกลโอ้โหติด เสียฟาวล์ครับ ไกเซนโดครับเข้าบอลพลาดนะจังหวะนี้ <laughs> อ้าว ว่าแล้วคู่แข่งออกเกมเรียบร้อยนะครับผม เขาคงคิดว่าน่าจะหมดเวลาแล้วเขากดออกเลยสงสัยหัวร้อนนะ เล่นเกมนี้อาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับผมอย่าหัวร้อนเยอะนะเพราะว่าไม่งั้นเราอาจจะไม่เก่ง เราต้องใจเย็นๆครับนิ่งๆนะต้องนิ่งเข้าไว้ครับเกมนี้ FC Mobile เนี่ย น่าจะเรียบร้อยครับโอเคครับ กรรมการเป่าหมดเวลาครับ จบ 1-0 ครับเกมนี้ เดี๋ยวมาสรุปช่วงสุดท้ายกันนิดนึงนะครับผม ว่าเป็นยังไงแจ็คสตัม ผมถือว่าผ่านนะผมให้ผ่านเลยนะครับผมจะใช้นะ ผมคิดว่าอย่างน้อยก็เก็บเป็นสำรองได้ครับใช้สักประมาณเม็ดแดงแล้วกัน ครับถึงเม็ดแดงเนาะใช้มาร์คเคสักประมาณ9ตัวเท่านั้น ก็อัพไว้ใช้เม็ดแดงอย่างน้อยก็เป็นสำรองได้แต่ว่าผมต้องใช้เป็นตัวจริงนะเพราะว่ากองหลังผมไม่มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวมีแค่2ตัวครับ รูดิเกอร์กับสตัมครับก็คือไม่มีสำรองแล้วนะบวกสตัมเข้าไปก็คือ ครบ4ตัวครับไม่มีสำรองผมจะเก็บไว้เล่นนะครับโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ